อันนี้มาคุมหญ้าให้ครับ ฟางเริ่มแห้งหมดแล้วก็เลยตัดหญ้ามาคุมให้ ก็ยัง ยังสวยอยู่ครับ รอดูว่าจะไปยังไงต่อเท่านั้นเองทุเรียนชุดนี้ มาอาทิตย์ไหนผมก็มาดูตรงเนี้ย ดูตรงรากเขาเนี่ย ว่าไปยังไงแล้ว แต่ก่อน แต่ก่อนรากขาวนะครับตอนนี้ออกรากสีน้ำตาลเข้มคล้ายๆกับรากแก่แล้วครับรากมันแก่ก็เริ่มเดิม เหมือนกับมันเดินไปไปไกลแล้ว เหมือนเดินไปไกลแต่ว่า โอเคครับ ก็ก็ดูดีครับ ใช้ได้เลย มาทีไรผมก็มาสำรวจดูทุกที ก็ วันนี้มันก็เข้าหน้าหนาวนะครับหนาวจะสักหน่อยก็จะไปหน้าแล้ง ก็เลยไปเกี่ยวหญ้า มาปกคลุมโคนให้ เอามันใหญ่ๆมันเขา ไม่งั้นเดี๋ยว ออกแล้งแล้วขาดน้ำ คนรดน้ำก็ยิ่งไม่ค่อยตาไม่ค่อยดี พอดีคนแก่แล้วไปดูอีกต้นหนึ่งครับ เขามีฟางแต่เราไม่มีไม่ได้ซื้อมา ก็เลยเอาหญ้ามาแทน ผม นี่ครับ เป็นรากสีน้ำตาลใหญ่แล้วครับนี่ เออ รากเริ่มใหญ่ ไปลึกแล้วครับ ไปลึกแล้ว ทุเรียนนั่งแท่น โอเคครับใช้ได้เลยแบบเนี้ยปล่อยครับที่เหลือก็จะปิดเหมือนเดิม ก็เอาฟางเอาหญ้าปกให้มัน ความชื้นนะครับรักษาความชื้นเพราะว่าหน้าต่อไปนี้มันก็คงจะมีแต่แล้งกับร้อนเท่านั้นแหละ ก็พอเดี๋ยว ชุดนี้ผมใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วอาทิตย์ก่อนนู้นแต่เขาก็ยังไม่ได้เริ่ม ขยาย ยอดใหม่ เพียงแต่ว่า ผมก็เพิ่งเจอยอดใหม่มานี่แหละครับนี่ ชุดนี้ คราวนี้ก็ ก็เพิ่งเริ่มแตกครับ เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มได้อายุ รอดูว่าใส่ปุ๋ย ตั้งแบบนี้แล้วคุมฟางปก ยอดจะงามขนาดไหน พอดีมันค่ำครับก็เลยเปิดไฟช่วย มัวแต่ทำงานอยู่กว่าจะได้ถ่ายวิดีโอให้ดู แตกยอดใหม่ ก็คือ โดยรวมนะครับ โดยรวมแล้วยอดใหม่กำลังมา แต่ว่า พวกนี้รากก็เดินมองเห็นชัด ก็คุมฟางต่อคุมหญ้าต่อ ตัดหญ้าสดมาคุมเดี๋ยวสักหน่อยก็แห้งครับ ก็ ค่อยมาดูว่า เป็นยังไงต่อ ที่เหลือพวกนี้ น้อยหนาครับเอามาเสริมช่องว่างของ แนวทุเรียน ก็ปลูกน้อยหนาไป ที่มันว่างไม่รู้จะทำไงเดี๋ยวก็ตัดหญ้าตัดหญ้าอยู่ น้อยหนาเพชรปักช่องชุดนี้ โดนหนอนแล้วมั้งครับนี่ อันนี้อีกต้นหนึ่ง พอดีเปิดไฟช่วยครับไม่งั้นมันมืด <laughs> เลยมันก็เลยมองออกเหลืองๆ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือส้มส้มเขียวหวานนะครับ ปลูกกินครับไม่ได้ปลูกขาย เพราะว่าซื้อมาต้นเดียวมาทดลอง ก็ปลูกหลายๆอย่างรวมกัน อันไหนติดก็กินอันนั้นครับ อันนี้กล้วยหอมอิสราเอลนะครับ ยังใหญ่ยังงามเลยครับอันนี้ สุกคาเครือเลยห่อถุงไว้ ผิวนี้อย่างนวลเลยครับ ออกนวลงามมากเลย เอาไปส่งเขาหวีละหกสิบ หมดเนี่ยไม่รู้กี่หวีครับนี่ ถือว่ามาไล่นะครับ
เออมีละกาแฟ
อันนี้แอปเปิลครับ แอปเปิลแดง นี่คือ ต้นแอปเปิลปลูกที่ไร่นะครับอันนี้เขตปลูกอยู่แถวเขตทับสนุน ต้นพวกนี้ผมเพาะเมล็ดเอา เพาะเมล็ดแล้วก็มาปลูก มันถึง มันถึงติดลูกช้าครับพวกนี้ชุดนี้สองปีแล้วครับนี่ เข้าสองปี แต่ที่ผมถ่ายไปเมื่อวานนะเขาปีกว่าๆเองเขาต่อยอด สูงเลย สามเมตรกว่าแล้ว บางต้นที่งามก็งามงามครับ
แม่กูยืมมีดมันจะเหมือนไหมฮะมีด
วันนี้พาแรงงานมาด้วย
ฟันเครือ
เราก็มาดูแอปเปิล โอ้อีกยาวไกลครับ มันก็งามเป็นแอ่งแอ่งป้ายแต่ว่ามันก็กว่าจะติดดอกมันผมว่าน่าจะเหมือนมะม่วงต่อยอดนะครับ ไอ้พวกมะม่วงต่อยอดปีเดียวก็ติดลูก อ่าที่เขาซื้อ ซื้อมาจากสหรัฐนั่นก็ เขาต่อยอดมาเขาก็ปลูกปีกว่าๆก็ติดลูกเหมือนกันติดดอกออกดอกนะครับเห็นดอกก็ดีใจแล้ว ก็นี่พวกนี้นี่ มันน่าจะเป็นเหมือนลักษณะ มะม่วงที่ปลูกเมล็ดหรืออินทผลัม ปลูกเมล็ดเนี่ย สี่ห้าปี น่าจะลักษณะนั้นนะครับ ผมก็ไม่เคยมีเหมือนกัน เห็นเขา ปลูกได้ พูดเรื่องอาอากาศ อยู่ที่นี่กับอยู่ปากช่องก็อากาศพอกันความเย็นพอกัน อุณหภูมิก็ ไล่เลี่ยกันอันนี้ออกออกร้อนนิดนึงถ้าหน้าร้อนแต่ ไม่ต่างกันมากต่างกันยังดีก็ไม่เกินสององศาสามองศาต่อปีครับ ชุดนี้ยังต้องรออีกนาน นี่ก็เหมือนกันครับรอ คือที่ผมเห็นเขา มันออกดอกที่นู่นนะครับ มันจะ ใบมันจะเกลี้ยงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วไอ้ตรงยอดมันเนี่ย มันจะแทงดอกขึ้นมาแทงยอดขึ้นมาใหม่พอแทงยอดใหม่ก็ออกดอกตรงปลายยอด ผมผมเห็นลักษณะนั้นแต่ถ้าอ่อนๆอย่างเงี้ย ไม่ออกแน่นอน มันก็จะไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อันไหนยอดตันๆสุดๆมันก็จะออกดอก แต่ตอนนี้ผมมาดูตรงนี้ยังไม่เห็นเลย รอลุ้นเหมือนกันครับ ห้าสิบกว่าต้นเลยปลูกแถวเนี้ย อันนี้ อันนี้น้อยหนา น้อยหนาปลูกใหม่ครับ มันมีมันมีเขียว ฝ้ายกับ น้อยหนาเพชรปักช่อง ส่วนพวกนี้ผลผลิตจากสวนครับ มะพร้าวมังกล้วยมัง อู้หลากหลายสารพัด เสียงน้ำรั่วครับ